สวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาแบรนด์หนึ่งที่ในระยะหลังๆเนี่ยมีคนพูดถึงกันค่อนข้างมากนะครับ ทั้งในบ้านเราและในต่างประเทศเนี่ยก็มีคนพูดถึงมากไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเรือนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เป็นเรือนหนึ่งนะครับที่มีเพื่อนๆเคยคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากให้นำมารีวิว โดยเฉพาะที่สำคัญนะครับเคยมีคอมเมนต์ที่บ่นว่าเสียดายที่ไม่ติด top 10 ในปี 2021 ของผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นอะไรที่ใกล้เคียงเป็นอย่างมากนะครับเพียงแต่ว่าผมมีโอกาสได้จับนาฬิกาเรือนจริงๆเนี่ยก่อนจะสิ้นปีไม่กี่วันก็เลยทำให้ผมได้สัมผัสกับนาฬิกาเรือนเนี่ยน้อยไปสักนิดหนึ่งจนทำให้เขาหลุดโผ top 10 ของปี 2021 นาฬิกาเรือนที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ OrientStar Diver 1964 ซึ่งเป็นนาฬิกาที่เรียกได้ว่าหาดูค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเขาผลิตจำนวนจำกัดแค่ 500 เรือน โดยวางขายในประเทศญี่ปุ่น 200 เรือน และที่อื่นๆทั่วโลก 300 เรือน และที่สำคัญเท่าที่ผม research มาเนี่ยเขามีออเดอร์ในประเทศญี่ปุ่นเกิน 200 เรือนเข้าไปแล้วเพราะหลังจากที่ผมมีโอกาสได้ทำคลิป present นาฬิกาเรือนเนี่ยให้กับทาง Orient Thailand ผมเลยใช้โอกาสเนี่ยยืมนาฬิกาเข้ามารีวิวให้เพื่อนๆดูต่อเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็น hands on review นะครับ แต่เป็น hands on ชนิดที่เรียกว่าผมมีโอกาสอยู่กับนาฬิกาหลายวันพอสมควร เพราะฉะนั้นก็จะมีหลากหลายมุมมองที่เพิ่มขึ้นหลังจากได้เจอครั้งแรก โอเค เรามาเริ่มจากสเปคกันก่อนเลยนะครับ นาฬิกาเรือนเนี่ยมี reference number RE-AU0501B มาในขนาดตัวเรือน 40.2 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือตัวเลขตามสเปค ผมว่าจริงๆจะได้ที่ 40.6 นะครับ เพราะว่าตัวขอบ bezel เนี่ยเขาจะมีขอบที่เกินออกมานิดนึง แต่ถ้าวัดที่ตัวเรือนจริงๆเนี่ยเขาจะได้ 40.2 เป๊ะๆตามสเปค เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นนาฬิกาเรือนเนี่ยจะดูใหญ่กว่า 40.2 นิดหน่อย มีขนาดหูสายถึงหูสายหรือ lug to lug อยู่ที่ 49.6 มิลลิเมตร มีความหนาวัดจนถึงยอดโดมได้ที่ 14.5 มิลลิเมตร มีขนาดของหูสายอยู่ที่ 20 มิลลิเมตร ตัวสายของเขาจะ taper down ลงมานะครับ จนมีขนาด 18 มิลลิเมตรที่ตัว buckle พอดูจากสเปคแล้วนะครับ เพื่อนๆคงจะเดาได้ว่าเขาเป็นนาฬิกาที่มีขนาด 40 มิลลิเมตรนิดๆเนี่ยที่เวลาอยู่บนข้อมือเขาจะดูค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะ lug to lug อยู่ที่เกือบ 50 มิลลิเมตรให้กระจกแบบ double dome sapphire crystal นะครับมีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนไว้ที่ด้านใน ซึ่งแน่นอนนะครับการที่เขาเคลือบสารกันแสงสะท้อนที่ด้านในด้านเดียว ก็จะทำให้ความสามารถในการตัดแสงสะท้อนเนี่ยลดลง แต่ข้อดีก็คือการที่เขาไม่ได้เคลือบสารกันแสงสะท้อนไว้ที่ด้านนอกเนี่ยมันทำให้โอกาสที่ coat เคลือบสารกันแสงสะท้อนจะเป็นรอยน้อยลงเพราะว่าเขามีเฉพาะด้านในด้านเดียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆ คนก็ชอบแบบนี้มากกว่า การเคลือบสารกันแสงสะท้อนทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ เพราะเขามองว่าเราอุตส่าห์ใช้กระจก sapphire crystal ป้องกันรอยขีดข่วน แต่ดันมา coat ซึ่งไอ้ coat ตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะเกิดรอยขีดข่วนได้ง่าย บางคนก็เลยมองว่าเสียของไปโดยเปล่าประโยชน์ และอีกอย่างที่ได้เพิ่มขึ้นมาสำหรับเรือนนี้ก็คือ การที่เขาเคลือบสารกันแสงสะท้อนด้านในด้านเดียวเนี่ยมันทำให้ look ของกระจกดูวินเทจมากกว่าการเคลือบสารกันแสงสะท้อนทั้งสองด้าน และแน่นอนนะครับเขาเป็นนาฬิกาดำน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะมีขอบ bezel เป็นแบบ unidirectional หมุนได้ทิศทางเดียว มีความละเอียด 120 คลิก ความแน่นหนาและความรู้สึกในการใช้งานนะครับ บอกได้คำเดียวว่าดีมากๆ เรียกได้ว่าดีขนาดนาฬิกาที่มีราคาระดับเป็นแสนบาทหลาย ๆ เรือนต้องมีอายกันบ้าง สมกับที่ Orient เขาเคลมว่าเรือนเนี่ยเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ใช้เทคโนโลยีสูงสุดของ Orient ให้ bezel insert เป็นสเตนเลสปัดด้าน ตรงตามลักษณะดีไซน์ของต้นฉบับตัว Olympia Calendar Diver รวมถึงดีไซน์การเซาะร่องตัวหนังสือแล้วถมด้วยสีดำก็ตรงตามลักษณะดีไซน์ของ Calendar Diver ในปี 1964 เป๊ะๆ และที่สำคัญขอบ bezel insert แบบเนี้ยสำหรับผมนะเป็นอะไรที่ถูกใจมากๆนะครับ เหมือน Tudor Black Bay ตัว steel ที่ให้ขอบ bezel insert เป็นสแตนเลสปัดด้าน ผมว่ามันทำให้นาฬิกาดู look ดิบๆ แมนๆ จะต่างจากขอบแบบเซรามิกที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยดูออกจะหวานแหววขึ้นไปสักนิดนึง ให้ขอบ bezel เป็นแบบ coil edge นะครับ ปัดเงาจะตัดกับสแตนเลสปัดด้านที่เป็น bezel insert และแน่นอนนะครับขอบแบบเนี้ยก็จะช่วยให้เราหมุน bezel ได้ถนัดมือยิ่งขึ้นมากๆ ให้เม็ดมะยมแบบ screw down นะครับคือขันเกลียวกันน้ำได้ 200 เมตร ด้านข้างจะเป็นปัดเงานะครับมีการตีตาโลโก้ OrientStar ไว้ มีการซ้อนร่องแบบละเอียดนะครับ ซึ่งเจ้าร่องเนี่ยก็จะช่วยให้จับหมุนเม็ดมะยมได้สะดวกมากขึ้นเยอะเลย ให้ฝาหลังแบบขันเกลียวปิดทึบนะครับ สิ่งที่สะดุดตาผมคือเขาให้ฝาหลังแบบขัดเงาวิ้งวิ้งแทบจะเป็นกระจกเลย ที่ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการยิงเลเซอร์นะครับบอกว่าเป็น limited edition บอกตัวเลขด้วยว่าเรือนเนี่ยเป็นเรือนที่เท่าไหร่จาก 500 เรือน ผมชอบที่เขามีการทำขอบเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ลักษณะคล้ายๆกับเหลี่ยมสำหรับเปิดฝาหลังนาฬิกาในยุคก่อนๆ บวกกับการขัดเงาแบบแทบจะเป็นกระจกเนี่ยมันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูแตกต่าง ดูมีความพิเศษ และแน่นอนนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกา diver เนี่ยเรือนเนี่ยผ่านมาตรฐาน ISO ที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนอกจากเขาจะเป็นนาฬิกาที่มีความพิเศษเหมาะแก่การสะสมแล้วเนี่ยเขายังใช้ดำน้ำได้จริงจังด้วย โอเค เราพลิกกลับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับเรือนเนี่ยให้เครื่อง F6N47 ซึ่งแน่นอนนะครับเป็นเครื่องระดับสูงของ Orient และที่สำคัญ Make in Japan ล้วนๆ จุดเด่นของเจ้าเครื่องรุ่นนี้ก็คือ เขาจะมี Power Reserve แสดงไว้ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกา นอกนั้นก็จะเป็นฟังก์ชันตามปกติพื้นฐานนะครับ ใช้การบอกเวลาแบบ 3 เข็ม เป็นเครื่อง low beat คือ 3 เฮิรตซ์นะครับ เดินเครื่องด้วยความถี่ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมง ใช้ทับทิม 22 เม็ดสำรองพลังงานได้ 50 ชั่วโมง ขึ้นลานด้วยมือได้แฮกเข็มวินาทีได้ ผมชอบที่เขาให้เข็มชั่วโมงทรง arrow และเข็มนาทีทรง dolphin นะครับ ตรงตามต้นฉบับ Olympia Diver เป๊ะๆ ที่แตกต่างก็คือเขาจะมีการขัดแต่งเข็ม ตามลักษณะของนาฬิกายุคใหม่ที่จะมีความละเอียดมากขึ้น โดยที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะปัดเงาส่วนอีกครึ่งหนึ่งเขาจะปัดด้านนะครับ ที่นอกจากเขาจะดูสวยขึ้นแล้วเนี่ยเขายังช่วยให้เราเห็นเข็มได้ชัดเจนในหลากหลายสถานการณ์มากขึ้น ส่วนเข็มวินาทีเนี่ยจะให้เป็นแบบ lollipop นะครับ ข้อดีของ lollipop ก็คือเขาจะสามารถแต้มสารเรืองแสงไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเรือนเนี่ยเขาจะมีพรายน้ำทั้งเข็มชั่วโมงเข็มนาทีและเข็มวินาที รวมถึง marker ชั่วโมงแน่นอนนะครับเป็นนาฬิกาดำน้ำเรื่องการมองเห็นในที่แสงน้อยเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆ ส่วนความสว่างของพรายน้ำเรือนเนี่ยก็แน่นอนนะครับไม่ทำให้ผิดหวังเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ดีที่สุดของ Orient เนี่ยก็ต้องดีแน่ๆอยู่แล้วเรือนเนี่ยให้หลักชั่วโมงเป็นแบบ applied นะครับเป็นสี่เหลี่ยมใกล้เคียงกับต้นฉบับ มีการเล่นเหลี่ยมสันจับกระแสงดูสวยงามนะครับเล่นแสงได้หลายมุมมากๆ และแน่นอนความเรียบร้อยฝีมือการผลิตก็สมกับเป็นนาฬิการะดับสูงของ Orient นะครับ Orient เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกาที่ประกอบด้วยมือในโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่นทุกเรือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นงานขัดแต่งเข็มหลักชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่เนียบมากๆนะครับและที่สำคัญผมพยายามจะมองหาฝุ่นหาไม่เจอสักเม็ดเลย คือด้วยความที่เขาบอกว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำรุ่นที่ดีที่สุดของ Orient นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยอยากรู้เลยว่าดีที่สุดของเขาเนี่ยมันขนาดไหน ผมพยายามจะส่องดูร่องรอยงานประกอบนะครับอย่างเช่นงานประกอบเข็มเนี่ยเป็นอะไรที่มักจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอนะครับซึ่งเรือนเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ ผมชอบที่เขาให้พื้นหน้าปัดเป็นสีดำด้านนะครับตรงตามลักษณะของนาฬิกาต้นฉบับ ซึ่งก็แน่นอนช่วยให้นาฬิกามีลุค original ลุควินเทจจ๋าๆเลย ผมขอเล่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันนะครับนาฬิกาในยุคเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ไม่กี่สีนะครับขาวดำเนี่ยเป็นปกติ จนระยะหลังๆต่อมานะครับก็จะเริ่มมีสีน้ำเงินแซมเข้ามาทำให้ต่อมาผู้ผลิตก็จะมี 3 สีให้เลือกขาวดำน้ำเงิน ซึ่งมาถึงปัจจุบันนะครับสีที่เป็นสีปกติของนาฬิกาก็จะเป็นขาวดำน้ำเงิน เพิ่มสีเขียวขึ้นมา แล้วเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะมีสีแดงเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเลือกหลักอีกตัวเลือกหนึ่งเพราะฉะนั้นเรือนเนี่ยไม่แปลกเลยนะครับที่เพื่อนๆจะเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นนาฬิกาวินเทจจ๋าๆเพราะว่าหน้าปัดสีดำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่าเชื่อโดยสนิทใจว่าเป็นนาฬิกาในยุคเก่า เข็มที่ Power Reserve ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับจะเป็นทรง baton มีการเล่นเหลี่ยมสันนะครับแบ่งครึ่งไว้ปัดเงาทั้งหมด จะมีหน้าต่างแสดงวันที่ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับแสดงวันที่ด้วยตัวหนังสือสีดำบนพื้นขาว มีการตีกรอบเป็นเส้นนะครับสีเงินไว้ด้วย รวมถึงการสกรีนตัวหนังสือที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีออกสีเงินเงินเหมือนกัน โดยจะใช้โลโก้ OrientStar เป็นแบบสกรีนนะครับ ถัดลงมาจะเป็นชื่อยี่ห้อ OrientStar ถัดลงมาจะบอกว่าเป็น Automatic ส่วนตัวหนังสือบรรทัดสุดท้ายนะครับจะเน้นย้ำว่าเขาเป็น Diver Watch ไม่ใช่ Diver Style นะครับคือเป็นนาฬิกาดำน้ำจริงจังที่ดำน้ำได้ลึก 200 เมตร จุดที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของเรือนเนี่ยก็คือว่าเขาให้ขาลักที่แทบจะตรงตามต้นฉบับ Olympia Diver ทั้งรูปทรงทั้งเหลี่ยมสันนะครับ แต่จะมีการปัดด้านที่ขาลักด้านบนไว้นะครับตามสไตล์นาฬิกาสมัยใหม่ นอกนั้นจะเป็นการปัดเงาทั้งหมด โอเค เราไปดูที่ตัวสายกันบ้างนะครับ ตัวสายเนี่ยที่แรกผมดูผมรู้สึกเฉยๆนะครับ หรือถึงขนาดรู้สึกผิดหวังเล็กๆนะครับที่เขาให้ตัวล็อกสายแบบนี้ แต่พอใช้งานจริงๆเนี่ยความรู้สึกกลับกลายเป็นตรงกันข้ามเลยนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกชอบสายตัวนี้มากๆ คือด้วยความที่เราชินกับนาฬิกายุคสมัยใหม่ที่ถ้าราคาขนาดเนี้ยเขาจะให้ buckle ที่เป็นแบบขึ้นรูปดูแบบสมัยใหม่ แต่กับเจ้าเรือนเนี่ยเขาจะให้สไตล์ที่ผมดูครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นนาฬิกาญี่ปุ่นจ๋าๆ แต่ก็เป็นญี่ปุ่นในแบบชั้นดีนะครับไม่ใช่นาฬิการาคาถูกๆ คือสายแบบนี้จะเห็นจนชินตากับนาฬิกาอย่างไซโก้ MM 300 หรือว่าไซโก้รุ่นสูงๆหน่อย ซึ่งตรงจุดนี้แหละเป็นจุดที่ผมบอกว่าครั้งแรกผมไม่ชอบ แต่พอใช้งานไปจริงๆ มันกลับทำให้ทุกครั้งที่เวลาผมมองนาฬิกาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นนาฬิกาที่มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นจ๋าๆเลย และที่สำคัญเขาก็มีความสวยงามในแบบของชาวเอเชีย โดยที่ buckle นะครับก็จะมีการปัดด้านทั้งหมดรวมถึงตัว double lock ด้วยนะครับ มีการเลเซอร์ยี่ห้อ Orient Star ไว้ ใช้ตัวปลดล็อกเป็นแบบ double push lock จุดเด่นและเป็นจุดที่ผมชอบมาก ๆ ของสายตัวนี้ก็คือ เขาจะมีการปัดเงาที่ขอบด้านข้างแบบ beveling นะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัว extension สูตรเลย ซึ่งเจ้าการปัดเงาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเขามีฝีมือการผลิตที่ดีมากๆ คือเห็นแล้วรู้สึกแตกต่างจากการปัดเงาแบบ beveling ของนาฬิการะดับรองๆลงไปอย่างชัดเจน เรือนนี้ให้สายแบบ 5 ลิงก์ปัดด้าน โดยที่ลิงก์คู่กลาง 2 ลิงก์นะครับเขาจะเป็นการขัดเงา และก็แน่นอนนะครับฝีมือการผลิตของเขาเนี่ยก็ดีมากๆ แต่จุดที่ผมชอบมากๆกลับเป็นตัว End Link นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมมองครั้งแรกก็รู้สึกเฉยๆนะครับ รู้สึกว่าดีแต่ว่าไม่ได้ปลื้มอะไรมากมายนัก แต่พอใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ เจ้าตัวข้อ End Link ที่เป็นปัดเงาเนี่ยจะรู้สึกเตะตาตลอดเวลา ก็เลยทำให้ผมมาจับสังเกตนะครับว่าอะไรที่ทำให้จุดเนี้ยดูสะดุดตาดูสวยเป็นพิเศษ จุดที่ผมชอบก็คงจะเป็นที่การที่เจ้าลิงก์ตัวเนี้ยเขายกขึ้นมานะครับทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นลิงก์แยกออกมา มันทำให้ดูต่อเนื่องกับลิงก์ถัดไปที่ดูเป็นแยกเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญช่วยให้เจ้า End Link เนี่ยดูมีมิติมากขึ้น เอฟเฟกก็คงจะคล้ายๆกับลักษณะสาย Oyster ของ Rolex นะครับที่ข้อ End Link เนี่ยเขาจะมีลิงก์ตรงกลางเนี่ยที่ถูกทำให้ยกนูนขึ้นมา ดูแนบเนียนกลมกลืนไปกับลิงก์ข้อถัดไปของสาย ดูไม่ fake ซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับ แต่มีข้อที่ผมเสียดายนิดนึงก็คือ การที่เขาทำขอบปัดเงาแบบ beveling นะครับตั้งแต่ขา lug ลงมา ถ้าเขาเพิ่มการปัดเงาแบบ beveling ลักษณะความเนียบเหมือนกันกับตัว buckle นะครับที่ตัวสายเนี่ยมันก็จะทำให้ขอบ beveling เนี่ยมันจะไล่ลงมาตั้งแต่ขา lug มาที่สาย และมาบรรจบกันที่ตัว buckle คงจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆ โอเค ผมว่าน่าจะครอบคลุมแล้วนะครับสำหรับสเปคต่างๆ จุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้สำหรับผมก็คือ มันมีคุณสมบัติถูกต้องตามตำราที่จะเป็นนาฬิกาสำหรับการสะสม คือคุณสมบัติของเขาเด่นชัดจนทำให้เวลาผมจะหยิบมาใส่เนี่ยผมรู้สึกเสียดายเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาหายาก นาฬิกาที่เก็บไปนานๆแล้วดูดีมีอนาคต และที่สำคัญชอบนาฬิกาที่มีสไตล์มีกลิ่นอายของชาวเอเชียเยอะเนี่ยผมว่าเรือนเนี่ยเป็นอีกเรือนที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบเนี้ยคอนเทนต์ที่มีความตรงไปตรงมาเอาภาพชัดๆ macro ละเอียดละเอียดมาให้ดู ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พวกเราไว้ด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย ปกติผมไปตอบทุกคอมเมนต์เลย ขณะนี้เป็นเวลา 10นาฬิกา 19 นาที 14 วินาที ขอบคุณครับ